สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับ
มาไล่ดักจ๋า อย่าไล่แหงเดี๋ยวค่อยไป
นี่ สิมาเปิดราคาควายครับผมอยู่คอก
ไล่ไปไหนแล้วตา
ของ
ไทย
พ่อหมูกับพี่ตุ๊กตานะครับผมบ้านยางคำ ตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ
มันสะบัดหางใส่ด้วย
เออก็ค่อยๆไล่มาตัว
ไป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 
มา ตอนลูกออกมามันดีคุณอะลูกเอาเย็นอยู่ไหนอ่ะ
ของห้อง
เป็นไงมามามา
ไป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  ไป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 
โอเคสวยอยู่ครับ
มามาเร็วๆลูกมา
ไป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 
ไปไปไป อืม
สวัสดีครับพี่ตุ๊กตาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม นี่จากโตครับมื่อนี้
เอ่อห้าตัวหกตัว
ห้าตัวหกตัว
ตัวที่จะเปิด
ชื่ออย่างครับแม่นี่
อ่าแม่จับ
แม่จับ
จ้ะไม่มีชื่อหรอกมันมันเป็นควายจับ
ควายจับนะครับ
มาใหม่ยังไม่มีชื่อเลย
มาใหม่ไม่มีชื่อ
<laughs>
ไปตั้งเอาใครอยากได้เอาไป <laughs> อย่าดื้อคิดดื้อ
อ่าเชื้อสายควายมามาจากไหนครับ
อ่า ควายนี่ได้มาจากอ่าพิษณุโลก
ครับ ควายจากพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเราบีไก่คนละ
แถวแถวบิ๊กไอฟาร์ม
จ้า
นะครับ ความสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
เมื่อกี้เราวัดได้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบไทย
ร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ด
อ่าการันตีนะครับการันตีร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับผมอ่าบ่ต่ำนะครับบ่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบเจ็ด
การันตีร้อยสี่สิบเจ็ด อ่าค่ะ
เป็นโคมหรือ
โคมค่ะนั่น
ตัวเดียวครับ เป็นโคมแม่ลูกนะครับลูกสาวด้วย
ลูกสาวลูกสาว ค่ะ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวนั้นประมาณสองเดือน
ลูกสาวสองเดือนนะครับ
แม่แม่เซิงแล้วแต่ยังไม่ได้ตรวจ
ลูก
แม่ทับตัว
แม่ครับตัวนะครับ
ลูกอ่าเงินอุทัยลูกชายเงินอุทัย
ลูกชายเงินอุทัยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายด้านท้าย
พ่อกรมฝูง
ด้านท้ายครับดูลูก นี่จะไซส์จัมโบ้นะครับมื่อนี้
แม่นี้เต็มมาเป็นตัน น้ำหนัก
ครับลูก ลูกจากเดือนครับ
สองเดือนค่ะคิดว่านะ
สองเดือน
สองเดือนกะอายุประมาณสองเดือน
ไปแล้ว
ควายเขาปล่อยปล่อยเป็นฝูงควายไม่ได้ไม่ค่อยจับ
อยู่ไม่ได้ ครับ เท่าไหร่ครับโคมเนี้ย
โคมนี้เปิดไว้เอามาง่ายไปง่ายสามแสนสามต่อรองได้
สามแสนสามต่อรองได้นะครับ
จ้าพูดจาถูกใจลดบักไม้ว่าแพงๆขายถูกๆ
<laughs> อ่า
พุ่งให้พ่อ
สามแสนสามส่งไหม
แล้วแต่กรณีถ้าขายถูกหลายมันบ่ได้กำไรมันก็ไม่ส่งแล้วจ้าถ้าราคาเป็นแบบที่เราเออตั้งใจไว้ก็ส่ง
ส่งไม่ได้นะอ่า ก็ส่งไม่ได้เนาะ ครับผม
ว่าเชือกขาวอยู่สาวมาดิ
ครับ อ่า สามแสนสามนะครับ
เรื่องอะไร
แม่ลูก
ขาวอยู่สาวนะ
ค่ะ
มีอีกไหมครับ
มีค่ะ
โอเคครับ
เรื่องลูกสาวเพิ่นบ่ล่ะเห็นลูกสาวเพิ่นบ่ สาวเพิ่นเดือดปลายปลาย
นี่ได้เจทุกตาจับแม่บัดเนี่ย จับได้แล้วบัดเนี่ย ลูกเพชรน้อยนะ
หยุดหยุด จับเชือกใส่นี่เชือก
มามา หันมา เร็ว
กล้วยน่ะสิปิดนมเลยเนาะ
ฮะ
มักต้นปิดออกนมนะ
มา มา
ไปไปน้อยไปออกลูกออกทีวีลูก
มา อืม
คันนี้ครับตัวผู้เซิงอีกเดือนสองเดือนก็เซิงนี่น่ะกล้วยตัวนี้
นี่ <laughs> เป็นหยัง
ที่ดีตัวครับเครื่องเพชรมันได้เบิดแล้วเนี่ย
<laughs>
สมบูรณ์ได้แล้วเนาะ
อ่าตัวนี้
อ่าตัวที่สองครับผม
ลูกสาวลุงเพชรค่ะ
ลูกสาวลุงเพชรนะครับ
ค่ะปีสี่เดือน
หนึ่งปีสี่เดือนความสูงครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดค่ะร้อยสามสิบเจ็ดออกคอเป็นประกัน
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สวยงามนะครับ
แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเขากำลังจะโอนมัดจำแต่ก็ยังไม่ได้ส่งหมายเลขบัญชีให้
สมบูรณ์ ครับ
ถ้าใครสายด่วนได้เลย
ถ้าสายด่วนได้
อ่า ตอนนี้ยังอยู่นะครับ
เอามาเพื่อขายค่ะ ขายลูกเดียว
หยุด
ตอนนี้ยังอยู่ได้นี่
โอ้งามตัว
เงา
เพิ่งแทงเขามา
ครับ
ไม่เป็นเชือก
ราคาครับ เจ๊ครับ
ตัวนี้อ่า เปิดเผื่อไว้เนาะยี่สิบไว้
ยี่สิบ
ต่อรองมา
ยังเป็นสาวน้อยอยู่นะครับ ราคายี่สิบ
ต่อรองมา
สองแสนต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้หลายพร้อม
อืม
ลูกสาวลุงเพชรเนี่ย
ไปหาลบยังไม่ได้แทงเลยนะเขาน่ะ
นั่นมันนั่นสิเป็นท่านอะไรมันก่อน ก็
เดี๋ยวดูท้ายครับ
โลกมันปี เข้ากับเป็นแบบนี้
ดูเลยหางยาวหางลึกสวย เดี๋ยวดู เขาบ่เฮ็ดอย่างดอก
เอาไฟ
เขาเธอเป็นผู้งาม
โค้งหางใหญ่ ไปหางยาวครับ
เอาไฟได้เลย
สองแสนครับ
สองแสนต่อรองเลย ว่าแพงๆขายถูกๆหรอก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงาม สวยงาม จะซูมเบื้องหน้าตาครับ หน้าเขา
นี่คันเข่านี่ ปันควายตัวผู้ นะฉันอยากเอาอ่ะ
อ่าโอเค
เอาไว้
เออเรียนเขาไม่ชอบ
เอาตอนนี้เลยเนาะ
เยียนมาลูกนะจ๊ะ
กำลังแต่งเครื่องให้ครับ
เยียนเยียนเยียน
เรียน
มันหยุดยากเสือก
ตัวที่สาม
มันตั้งแต่รุ่น
ไปไหมไปไหม
ไปอ่ะ
เอาไปเฝ้าไม่ไปจาไหมไป
โอ้ยค่อยสิว่าดอกไทยรถถามค่อยมารถ ค่อยไปยืนใกล้ควายบ่ได้นะควายมันตัวเล็ก ค่อยใหญ่กว่าควายไหม
เอาเชื้อสายครับตัวนี้ครับ พี่ตุ๊กตา
อ่าตัวนี้น่าจะมีอ่า ตัวนี้มันน่าจะเป็นควายที่ว่าเขาเอามาจากอุทัยนะคะนี่
ครับ
แล้วเขาเอามาเลี้ยงไว้ที่นั่นแต่ถ้าให้เราเดาเนาะน่าจะมี เลือดมูล่าสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ติดมูล่าเนาะ
อืมน่าจะมีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ครับติดมูล่าความสูงครับ
อ่าตัวนี้
ร้อยห้าสิบรุ่น
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบครับความสูง
สาว
สถานะท้องครับ
สาวหน่อย
สถานะในล้วงเจอแล้วค่ะล้วงเจอก้อนเท่ากำปั้นแล้ว
อ่าล้วงเจอ
พ่อคุมฝูง
พ่อคุมฝูง
ลูก
พ่อคุมฝูงนี่
นะครับ
ลูกไทย
เป็นลูกของเงินอุทัยนะคะ
ลูกไทยเงินอุทัย
ลูกชายเงินอุทัย
เพิ่น
ขอขายไปก่อนหน้านี้สามแสนห้า
เพิ่นทับแล้วมันขายไปอุทัยแล้วล่ะ
ลูกสาวน้อย
นั่นลูกสาวอ่ะ สะดือจุนอยู่นั่นลูกเก้าเจริญ
อันนี้ขายเป็นโคมเหมือนกันนะครับ
โคมเหมือนกันค่ะ
ขายโคม
ใช้ลูกสาวหลาคนนะ
กำลังเปลี่ยนเข้าครับ
เชือกมันปิดอ่านี่โดนมัน
เดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกครับ
โอ้ย ไหวคือทนเถอะ
ลูกตัวนี้เนาะ ลูกเก้าเจริญนะครับ
มีขันข้อกับแม่ขอนทองนี่
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ลูกเก้าเจริญนะครับ
ลูกเก้าเจริญค่ะ
อ่า ลูกเก้าเจริญ
พิจารณาเอาแต่ว่า ไม่ได้ใบไม่ได้หลอดมาพิจารณาเอา
ครับ
ดูด้วยหูดูด้วยตาเบิ่งด้วยหูดูด้วยตา ยาวอัดหลาดแล้วควายบ่ทันเต็มสามเดือนไหม หน้าทางดั้งคม
สองเดือนเหรอครับ
สองเดือนค่ะ
โอ้สองเดือน
มันสีทันได้เต็มสองเดือนไป แม่มันเนี่ย
เป็นไงเว้ย
ขึ้นรอบแรกกับปล่อยใส่ คุมฝูงเนาะกระนำกันแล้วแล้ว
<laughs> ราคาครับนี่
คู่นี้เปิดไว้สามแสนห้าต่อรองได้เยอะ
สามแสนห้านะครับแม่ลูกเก้าเจริญ ครับต่อรองได้อีกนะครับราคา
อยู่มันลูกเพิ่น
กำลัง เรียนเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถรถ
ต้องก็นางงามเขา
ครับเอาออกมาเลยครับ
มันถึงเป็นมีพัน
บอกเกตละสอดอ่ะ
มองได้ละไซน่ะ
อ่ามาโชว์อีกรอบหนึ่ง
อ่ากล้วยหนองบัวมีใบมีหลอดเลย
อันนี้ราคาดี
อ่าวันวันนี้วันนี้เปิดต่ำกว่าวันนั้นอีกวันนี้เปิดเก้าสิบพอ
นะครับ ราคาต่ำแสนนะครับ มีชื่อไหม
ใส่กล้วยหนองบัวไว้อันนี้ อย่างก็คือกาลเกตกาลเกต
แม่กาลเกตนะครับ
กาลเกต
สอดกล้วยหนองบัวแต่ยังไม่ได้ผ่านรอบเนาะ
ร้อยสี่สิบ ยังไม่ผ่านรอบ
อ่ายังไม่ผ่านรอบนะครับความสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ลูกที่ใดในท้องเนี่ย
น่าจะสามไม่สามก็สี่
มันคือดีๆอยู่คือบ่ทรงเขาวะ
ฮะ
คือทรงบ่เฒ่ากันเลยจ้ะ
มันก็บ่เท่าแล้ว
เก้าสิบนะครับนี่
เก้าหมื่นโทรมาลดได้อีก
อ่า อยากได้ครับ
ถ้ามาเอาเองลดให้สุดๆเลย
อยากได้ราคาต่ำแสนนะครับ เบื้องตัวนี้ครับ แม่การะเกด
สูงร้อยสี่สิบ
แข็งดักโดนฉีดยาดัก เฮ้ย กาลเกตอ่ะ
มันใส่ก็บ่เจ็บใจยันเขาไปดึงเขานี่
โอเคครับ นี่วะ
มึงไม่อยากไปโทรเรียนกับน้องกูนี่แหละข้าเรียก กูเนี่ย มันคือแย่งอะไรอ่ะเขาบอกว่าทำอะไรขึ้นตาย
ยศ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 
อัน อีเผือกน้อยนะอาจารย์ได้มาเห็นไหมคืออีเผือกน้อยอ่ะ มาได้มาเห็นเนาะ
เผือกน้อยครับเฮ
มีแต่กูมาเห็นเนาะ
ครับ
จังไหน
ถ้าติดลูกติดหยังมาเดือนสองเดือนเอ้ย
เบิ่งเออ เบิ่งคอผาเฮ็ดแล้วนะ ยามนั้น
โอ้ยผมมีสิทธิ์จำผมนะเบิ้งมันก็บ่จำมันเบิ้งอันนี้ละ
ว่าคันเฮ็ดเป็นมันสิได้เฮ็ดว่า เสียเหล่าไอ้โม่ข้าวเดียวมารถ
แม่น ไปเฮ็ดอันนี้ไปโอ้ยบ่เฮ็ดละซะวะ
อ๋อคอยบอกลูกชายคอยหัน
บ่แล้วบ่เฮ็ดแล้วเบิ่ง
ต่อไป กะซีได้ให้เขานี่แล้ว ลูกๆนี่แล้วเฮ็ด
ครับมันเป็นปาดไทบ้านเนี่ยมันเป็นที่
พ่อเริ่มพ่อเริ่มไป ย่างท่าเท่อะไรได้คุณมือเนี่ย
เอาละนับเงินคือเจงอยู่บัดเนี่ย
ฮะ
นับเงินคือเจงอยู่บัดเนี่ย
บอกว่าท่าเป็นตะมีแหงคืออย่างนี้ย่างเดาไปเยะเยะเยะไปสิ
บ่ได้นับจักเทีย
มีแต่เงินกูจักอยู่ไสบ่
บอกเงินกูหมื่นมันบ่ได้นับหรอกว่านามันมีแบบ โอนพัน
แบบเท่ากับเล่นบ่
โอ้เห็นนอนเงินดอกโอนผ่านเลย
โอนพันโอนพันกันบ่ได้
เอ๊
งามบ่บาทเนี่ย
มันก็เป็นผีตัวไม้ตัวบัดเนี่ย
โอ้ยควายตัวไม่ซะ
โอ้ควายตัวไม้ตัวบัดเนี่ย
นั่นลูกมันนะลูกมัน
สะดือว่าจุนนี่อ่านแล้วเนี่ยเนาะ
บอ ฉันอยากได้นะสิพาให้
โอ้ย
เอิ้นหมอเคนมาผ่าให้
หมอเจ็ดก็เจ๊ง
หมอเคนหมอเกตกับเก่ง
บ่หมอ เจ๊งครับ
เขาผ่าได้มันสิมายากตี จุนนะ
ผ้านั่นใหญ่ๆน่ะออกเลยเตีย
เออผ่าแล้วให้มันสะดือแวบคือจังตรงนี้นะมันมันเป็นคล้ายๆน้ำหรือเป็น
มาเจ๊ตุ๊กตาผมจุดมือนี่ควายตาก
ลม
อ่า
แดด
สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ
เอ้า
ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
คือบอกคือบอกเขาลมไว้
เอฟซีช่องอึดเวียก Channel
โอ้ยว่าจะมาคนเดียวเนาะ
นะครับ
โอ
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
้ ก็ไม่บอกว่าเฝ้าเนาะ อยู่ดี ควายป่านะนี่นะ ควายแบบเจ้าของบอกค่อยได้ จับได้ใบเท่าใด
ลูก
เอา
เจตุตา
ฮะ
ลูกกี่ลูกแล้วเนี่ย ประมาณสามหรือสี่
เราว่าในท้องนี่จะสามนะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่ดู
ไม่ถึงไม่ถึงสี่ เอา
ซื้อให้
วัดแต่เมื่อเช้าอะไรอีกก็ได้เอา
ผู้ปัง
ยืนบ่เที่ยงเลย
ครับเท่าไหร่
ยืนนี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย ใช่เอาก่อน อย่าไปย่านมันเยียนนั่นนะ มึงใหญ่กว่ามันบุญถ้ามึงอ้วนมานะ เฮ้ย หมุนเตรี้ยวเตรี้ยวเลย
ตัวนั้นเดี๋ยวต้องใกล้กล้อง
เออเอา เอา ขาน่ะยืนดีๆ อุ้ยขานั่น อึ๊บเอา
โอเค
มามา มาหน่อยเร็ว มาหน่อย มา เดินมาไหมเร็วเออเอา
สี่สิบเจ็ดนี่
ฮะเอา เอาเท่าไหร่
เห็นปะ
เท่าไหร่ได้ปะ
สี่สิบแปดเนาะ ตามนี้ละ
ดูเอา เอา บ่ไหลทำอยู่ในนั้นอีก
เออร้อยกว่า
เอา